กองทุนเปิด V Video Gaming and Esport นะคะ หรือว่า We Play กองทุนนี้มีกลยุทธ์ในการลงทุนก็คือ เขาจะไปลงทุนในกองทุนอีกทีหนึ่งที่เป็นกองหลักนะคะ ชื่อว่า vaneck vectors Video Gaming and Esport ซึ่งเป็นกอง etf เขาจะไปลงทุนในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการกองทุนของกองนี้นะคะ ในกองทั้งกองหลักแล้วก็กอง V Video Game เนี่ยมีกลยุทธ์เดียวกันก็คือจะเป็นแบบ passive management ก็คือหวังให้ผลประกอบการเคลื่อนไหวไปตามดัชนีชี้วัดนั่นเอง สำหรับผลตอบแทนนะคะ กองนี้ไม่ว่าจะ สาม เดือนหรือว่า หก เดือนย้อนหลังก็เขายังติดลบอยู่นะคะ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ใน หก เดือน แล้วก็ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใน สาม เดือนค่ะ ภาพ Phenomena ทรี ดี Diagram กองนี้โดยภาพรวมนะคะ ก็จะอยู่ที่ในระดับปานกลาง กองนี้เหมาะกับใครบ้าง หนึ่งเลยเหมาะกับผู้ที่สามารถลงทุนในระยะยาวหรือว่าระยะกลางได้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่รับในความผันผวนของราคาในหน่วยลงทุนได้นะคะ แล้วก็กองนี้ไม่เหมาะกับนักลงทุนที่คาดว่าจะได้รับเงินปันผลหรือว่าผลตอบแทนในอัตราที่แน่นอน หรือคาดว่าเงินต้นจะอยู่ครบ ปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญนะคะ เราต้องพิจารณากัน ห้า หลักใหญ่ๆ หนึ่ง คือความผันผวนของผลการดำเนินงานกองนี้จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนไปทางสูงนะคะ สอง คือการลงทุนกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวม อันนี้จะเสี่ยงต่ำ เพราะว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถัดมาค่ะเป็นการลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การลงทุนกระจุกตัวรายประเทศรวมนะคะ เท่ากันเลย ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ถัดมาดูที่รายละเอียดกองทุนนะคะ กองนี้อยู่ในบลจ. V Asset ประเภทกองเป็น Technology Equity ค่าความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก ค่ะ เป็นกองทุนรวมตราสารทุน นโยบายค่าเงินป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะคะ กองนี้ไม่มีจ่ายปันผลนะคะ มีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็สามารถลงทุนครั้งแรกขั้นต่ำได้ที่ หนึ่ง บาทเท่านั้น วันที่จดทะเบียนกองทุนคือ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ ประเภทสินทรัพย์นะคะ กองนี้จะมี สอง ส่วนหลักๆ คือหน่วยลงทุนจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเงินฝากธนาคารค่ะ อยู่ที่ เก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันว่าในส่วนของธนาคารนะคะ เขาฝากในไหนบ้าง จะอยู่ใน เจ พี Morgan ค่ะ มีอยู่ในธนาคารกรุงศรี แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยค่ะ สำหรับกองทุนหลักนะคะ ก็จะแบ่งตามกลุ่มอุตสาหกรรมได้ดังนี้นะคะ อันดับหนึ่งเลยสูงสุดคือเกี่ยวกับบริการด้านการสื่อสาร อันดับสองเทคโนโลยี และอันดับสามคือสินค้าฟุ่มเฟือยตามวัฏจักร หรือที่เรียกว่าอุปโภคบริโภคนั่นเองโอเคค่ะ และนี่ก็คือกองทุนเปิด V Video Gaming and Esport นะคะ We Play สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ